ร้อยตำรวจโท ดร.มนัส โนนุช เป็นประธานมอบทุนพระราชทานการศึกษาเด็กยากจนประจำปี 2566 จากสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์ของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง โดยมีพลตรีหญิง คุณหญิงอัศนี เสาวภาพ ประธานที่ปรึกษาคณะกรรมการอำนวยการ สภาสังคมสงเคราะห์เป็นประธานในพิธีแจกทุนจำนวน 540 ทุน เพื่อการศึกษาเด็กๆที่มีปัญหาขาดแคลนทุนทรัพย์ในการศึกษา พร้อมเปิดให้องค์กรต่างๆร่วมสนับสนุนทุนทรัพย์ในการช่วยเหลือเด็กยากจนในประเทศไทยอีกหลายล้านคน กระจายทุนการศึกษาให้ทั่วถึง และภายในงานมีดร.ม่านฟ้า อ่อนประภัส จันทรสาขาที่ปรึกษาสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทย และอดีตนักวอลเลย์บอลทีมชาติ อรอุมาสิทธิรักษ์ ร่วมงานให้กำลังใจเด็กๆที่มารับทุน โดยบรรยากาศเป็นไปอย่างชื่นมื่น อิ่มเอมกันทุกฝ่าย
เริ่มเลยนะครับ คือตั้งแต่ปี 2518 นะครับ ท่านสมเด็จพระบรมราชินีนาถของพวกเราทุกท่านเนี่ยนะครับ ก็ได้มีดำริที่จะช่วยเหลือนักเรียนผู้ยากไร้ในทุกโอกาสนะครับ ทั่วประเทศไทยเลยนะครับ ซึ่งเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างยิ่งนะครับ ซึ่งเราโดยสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยเราเนี่ยเราก็ได้ทำมาต่อเนื่องโดยตลอดนะครับ ซึ่งก็ได้มีการคัดเลือกน้องๆเนี่ยตั้งแต่ชั้นประถมถึงชั้นมัธยมนะครับอุดมศึกษาประจำทุกปีนะครับ ปีนี้ที่มาปรากฏต่อหน้าพวกเราก็ประมาณ 123 ท่านนะครับ ซึ่งน้องๆพวกนี้ก็มีเกณฑ์ในเรื่องของความยากจน ความยากไร้ พ่อแม่ลำบากนะครับ ก็พูดง่ายๆก็คือเป็นเด็กขาดแคลนในเรื่องของทุนการศึกษา เพราะฉะนั้นสภาสังคมสงเคราะห์ของเราเนี่ยก็ได้ร่วมกันนะครับกับหน่วยงานราชการอื่นๆ ในการคัดเลือกน้องๆเข้ามานะครับ ซึ่งน้องๆเนี่ยก็อาจจะมาทุกทิศทุกทางอาจจะเดินมาด้วยตนเอง หรือว่าได้รับทราบข่าวจากสภาว่ามีทุนก็สมัครเข้ามานะครับ ก็คือส่งใบสมัครส่งใบขาดแคลน หรือว่าแจ้งความเดือดร้อนมาที่เรา รวมถึงหน่วยงานองค์กรของรัฐทุกแห่ง แล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องในเครือข่ายพันธมิตรของพวกเรานะครับ ทั่วประเทศไทยก็ส่งเข้ามาแล้วเราก็มีการคัดเลือกจนกระทั่งมาถึงวันนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีที่ทางสภาสังคมสงเคราะห์เราได้ร่วมพิจารณาในเรื่องนี้โดยตรงนะครับคุณหญิงจะเสริมครับ
ค่ะ ซึ่งความเป็นมาของเรื่องนี้เนี่ยเริ่มจากเป็น ต้องถือว่าเป็นพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินีนาถราชชนนีพระพันหลวงปีท่านปีหลวงท่านได้มอบพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์มาให้ก้อนหนึ่ง หลังจากนั้นก็มีผู้เข้ามาร่วม เป็นทุนสับย่อยลงไปจากทุนของพระองค์ท่านเนี่ยหลาย หลายทั้งอย่างที่ท่านรองพูดแล้วว่าทั้งเป็นองค์กรเป็นบุคคลนะคะทั้งในประเทศและนอกประเทศโดยเฉพาะอย่างยิ่งประเทศชิคาโกนี่เริ่มมาก่อนเลยส่งมาเป็นจำนวนเงินที่เป็นดอลลาร์มาเปลี่ยนเป็นเงินไทย คือ support เรามาตลอด นะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราได้ก็คือ เราได้เด็กซึ่งคัดแล้ว อย่างดีมาเป็นเด็กที่รับทุนจนจบการศึกปีการศึกษาก็ทำให้เขาได้สามารถพัฒนาตัวเขาเองครอบครัวและเป็นประโยชน์ที่จะทำให้สนองให้แก่ประเทศชาติในโอกาสเมื่อเขาเติบโตขึ้นดังนั้นเราก็ไม่มีการขาดตอนส่งมาตลอดจำนวนทุนมากน้อย ซึ่งเด็กที่เดินที่มารับทุนจากเราได้ก็มาเองโดยท่านผู้ปกครองครูบาอาจารย์จะเป็นผู้นำมาส่วนผู้ที่ไม่สามารถจะมารับได้จากเราเราก็มี คนของเราซึ่งเป็นประธานภาค 12 ภาคเนี่ยจะรับไปดำเนินการต่อเนื่อง ซึ่งการทำนี้เรียกว่าทุกคนได้รับตามมอบหมายแล้วก็มีการส่ง เด็กที่ได้รับการทุนการศึกษานั้นก็มักจะรายงานเข้ามาถึงความคืบหน้าในการศึกษาของเขาแล้วปีหนึ่งก็มาเจอกันครั้งณที่นี้ค่ะ
ก็ดูประกอบด้วยนะครับดูทุกอย่างดูเรื่องของความประพฤติผลการศึกษานะครับแล้วก็อาจจะมีการสอบถามไปที่อาจารย์หรือว่าผู้ปกครองด้วยว่าน้องเป็นลักษณะยังไงหรือว่ารวมถึงข้างเคียงด้วยนะครับที่อยู่หมู่บ้านหรือว่าอยู่บริเวณข้างเคียงกันด้วยคือเราก็ได้เพื่อที่ได้ข้อมูลที่แท้จริงแล้วก็รู้ว่าเด็กเขาเดือดร้อนจริงๆนะครับ ซึ่งเราก็ตามที่ท่านอดีตประธานคุณหญิงได้กรุณาชี้แจงไปแล้วด้วยครับ
ค่ะอันที่จริงแล้วเนี่ย เรามีการติดตามอยู่เสมอ นะคะ ตั้งนานมาแล้วเรามีทั้งที่ของเราเองเนี่ยเรามีเจ้าหน้าที่เฉพาะที่จะดูแลเรื่องนี้แล้วเป็นนักสังคมสงเคราะห์ เพราะงั้น ก็กระจายกันที่จะติดตามเด็ก พบปัญหาบางครั้ง ในการศึกษาแต่ละปีอาจจะต้องเพิ่มความช่วยเหลือบางเรื่อง เราก็ได้ทำนะคะ ทำแล้วเราช่วยกันทำช่วยกันติดตามและขณะเดียวกันเราก็มีกลุ่ม ของเราเองเยาวชนดีเด่นซึ่งไปจากกลุ่มนี้ มาช่วยงานเราเยอะพวกที่ก็จะเป็นกำลัง ที่จะนำเรื่องนี้ไปช่วยด้วย ต่างจังหวัดก็อย่างที่ว่าเรียนแล้วว่ามีคนดูแล ดังนั้นไม่ต้องกังวลในเรื่องนี้นะคะแล้วไม่ใช่ให้เฉพาะทุนที่เขามาเขาอาจจะเดือดร้อนกว่านั้น ก็ได้ช่วยไปแล้วเพราะตัวเองก็เป็นผู้หนึ่งซึ่งให้ทุนนี้ด้วยเข้าใจเรื่องนี้ดีค่ะ
ก็วันนี้นะคะเป็นงานมอบทุนพระราชทานนะคะของสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์นะคะวันนี้เนี่ยก็ ดีใจแทนน้องๆแทนเยาวชนแทนเด็กผู้ยากไร้แล้วก็ผู้ด้อยโอกาสทุกคนนะคะเพราะว่าวันนี้เนี่ยทางสภาสังคมสงเคราะห์นะให้ทุนเยอะมากเลยค่ะวันนี้ให้ถึง540ทุนนะคะแล้วก็มีเด็กที่มารับทุนวันนี้123คนก็คือแน่นห้องประชุมกันทีเดียวค่ะบอกเลยว่าปลื้มปิ่มเพราะว่าต้องบอกว่า เราเพิ่งเคยมา ในมิตินี้ในบทบาทนี้นะคะวันนี้ก็เพิ่งได้รับตำแหน่งมาก็เป็นที่ปรึกษาของสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยนะคะก็ได้มาร่วมงานวันแรกเลยแล้วก็รู้สึกว่าอุ๊ยสภาสังคมสงเคราะห์เนี่ยเขามีเรื่องราวดีๆเยอะมากที่ตัวพี่เองอะนะคะก็อยากจะเป็นกระบอกเสียงให้สภาเหมือนกันนะคะแล้วก็วันนี้เห็นหน้าน้องๆอะถ้านักข่าวและสื่อมวลชนได้เห็นเนาะเขาดูดีใจมากเขาดูมีความสุขมากเขาดูรู้สึกว่าแบบอันนี้คือมันเป็นเหมือนความฝันของเขาความหวังของเขาเนาะเพราะว่าในส่วนตัวค่ะก็เป็นอาจารย์เนาะแล้วก็รู้สึกว่าการที่เราได้ส่งเสริมเด็กเนี่ยให้เขาได้มีการศึกษาที่ดีมีความรู้ที่ดีเนี่ยมันจะนำพาไปสู่อนาคตที่ดีแล้วก็การประกอบอาชีพที่ดีและเป็นคนดีของสังคมในอนาคตค่ะ